เอ เอฟ พี รายงานว่านายอเล็กซานเดอร์โนวักรัฐมนตรีพลังงานของรัสเซียเผยระหว่างให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์รัสเซียวันของรัสเซียเมื่อวันพฤหัสบดีเมื่อถูกถามว่ารัสเซียจะแทนที่ท่อลำเลียงยุโรปนอร์ดสตรีม สอง ด้วยท่อลำเลียงเอเชียนฟอร์ซไซบีเรีย สอง ใช่หรือไม่โดยเขาตอบว่าใช่ ก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันโนวักกล่าวนอกรอบก่อนเดินทางเยือนอุซเบกิสถานว่าเร็วๆนี้จีนกับรัสเซียจะลงนามข้อตกลงต่างๆเกี่ยวกับการส่งมอบก๊าซปริมาณ ห้าหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีผ่านท่อลำเลียงฟอร์ส สอง ในไซบีเรีย ปริมาณก๊าซดังกล่าวถือเป็นตัวแทนเกือบศักยภาพสูงสุดของท่อลำเลียงนอร์ดสตรีม หนึ่ง ซึ่งโดยรวมอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ขณะที่ท่อลำเลียงแห่งนี้ถูกปิดมาตั้งแต่วันที่สองกันยายน อุปทานก๊าซรัสเซียที่ป้อนแก่ยุโรปราวๆ หนึ่งในสามเป็นการป้อนผ่านทางท่อลำเลียงแห่งนี้ที่เชื่อมต่อจากรัสเซียไปยังเยอรมัน ส่วนท่อลำเลียงฟอร์ไซบีเรีย สอง จะช่วยเติมเชื้อไฟแก่เศรษฐกิจกระหายพลังงานของจีนผ่านมองโกเลีย โดยที่งานก่อสร้างมีกำหนดเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสี่ โครงการนี้ถูกนำมาแทนที่โครงการ นอร์ดสตรีม สอง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเยอรมันมาช้านาน แต่วอชิงตันคัดค้านอย่างแข็งขัน จนกระทั่งล่าสุดมันถูกระงับไป หลังจากรัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการยูเครนในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ โนวัคเผยว่าการส่งออกก๊าซรัสเซียไปยัง อี ยู จะลดลงราวๆ ห้าหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรในปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมระบุว่า แก๊สพรอม รัฐวิสาหกิจผู้ดูแลท่อลำเลียง ฟอร์สออฟไซบีเรีย หนึ่ง ที่เชื่อมบ่อก๊าซคาเดียนาไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน นับตั้งแต่ช่วงสิ้นปี สองพันสิบเก้า จะเพิ่มการส่งมอบสู่ระดับ สองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรในแต่ละปี การเชื่อมต่อบ่อก๊าซโควอยกาใกล้ทะเลสาบไบคาลเข้ากับท่อลำเลียงในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นตัวช่วยให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของการปรับเปลี่ยนเพิ่มการส่งมอบภายในปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อสามารถปฏิบัติการได้เต็มศักยภาพ ท่อลำเลียงแห่งนี้จะสามารถผลิตก๊าซธรรมชาติได้ถึง หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี มากกว่านอร์ดสตรีม หนึ่ง หนึ่งในนั้น สามหมื่นแปดพัน ล้านลูกบาศก์เมตร จะเป็นการป้อนสู่จีนภายใต้สัญญาปี สองพันสิบสี่ ฉบับหนึ่ง ที่ลงนามโดยแก๊สพรอม และ ซี เอ็น พี ซี รัฐวิสาหกิจพลังงานของจีน ทั้งสองฝ่ายยังได้ลงนามข้อตกลงต่างๆในการสร้างเส้นทางการขนส่งใหม่จากวลาดิวอสต็อกทางตะวันออกไกลของรัสเซียไปยังทางเหนือของจีน ซึ่งจะช่วยเพิ่มปริมาณการส่งมอบก๊าซได้อีก หนึ่งหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่เพจเดือดทะลักจุดแตกได้โพสต์ข้อมูลไว้อย่างน่าสนใจโดยอ้างอิงจากรอยเตอร์ว่าช่างกล้าหาญชาญชัยยิ่งนัก รัฐบาลเยอรมันประกาศเข้ายึดทรัพย์โรงกลั่นน้ำมันรอฟเน็ตรัฐวิสาหกิจรัสเซียมีหุ้นส่วนได้แก่โรงกลั่นชเวตมิโรบาเยนออยล์ภาษาทางการคือเข้าสู่ trusteeship จำเป็นต้องทำเพราะเยอรมันพยายามควบคุมไม่ให้ประเทศต้องนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียซึ่งขจัดยังไงก็ไม่หมดเพราะมีโรงกลั่นรัสเซียที่ไม่สนอันใดทั้งนั้นตั้งมั่นที่จะนำเข้าน้ำมันดิบรัสเซียต่อไป ทีนี้เส้นตายมันงวดเข้ามาทุกทีสหภาพยุโรปจะคว่ำบาตรน้ำมันดิบรัสเซียตั้งแต่ ห้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไป เยอรมันจึงมีความชอบธรรมที่จะยึดทรัพย์เพื่อให้ประเทศสามารถปฏิบัติตามมาตรการของสหภาพยุโรปได้อย่างแข็งขัน น่ากลัว ที่แล้วมารัสเซียแค่ตอบโต้ด้วยการหั่นก๊าซขยับมาอีกหน่อยก็ตัดก๊าซอย่าให้ถึงขั้นระเบิดท่อก๊าซไม่ต้องส่งมันถาวรเลยได้โปรด ล่าสุดยังได้โพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าแค่กังหันไม่พอเยอรมันยึดทรัพย์โรงกลั่นที่รัสเซียเป็นเจ้าของอ้างหยุดไม่ให้ลอดบาทนำเข้าน้ำมันดิบรัสเซียขวานผ่าท่อก๊าซซะดีไหมแค่อุ้มไม่น้ำใจยังไม่อาจคลายความเสียวได้หมดจดต้องกลืนกินทั้งตัวถึงไม่ค้างคา รัฐบาลเยอรมันถกเครียดจ่อตะครุบฮุบกิจการก๊าซของเอกชนมาเป็นของรัฐบาลซะเพราะขณะนี้เอกชนร่อแร่ถึงขั้นร้องครางยูนิแพร์ฟาวเอนเก้ความมั่นคงทางพลังงานของยุโรปชื่อแปลกเพราะเดิมคือแก๊สพรอมเยอรมเนียบริษัทลูกของแก๊สพรอมรัฐวิสาหกิจรัสเซียซึ่งถูกยึดชั่วคราวมาอยู่ภายใต้การดูแลของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานของเยอรมัน สามเจ้านี้เตรียมโดนสดวบด้วยความยินยอมพร้อมใจและด้วยราคาพิเศษทำไมก่อนหน้านี้รัฐบาลเข้ามาช่วยอุ้มอูนิแพร์ไปแล้วด้วยเงินมหาศาล หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านยูโรเพราะถ้าไม่ช่วยมีอันล้มละลายเป็นแน่แท้จึงจำเป็นต้องควักภาษีประชาชนมาทุ่มให้ แต่มันจะแตกอยู่รำร่อแล้วอุดไม่อยู่หยุดไม่ไหวยังไม่ได้เพราะรัสเซียตัดก๊าซยิว อูนิแพร์ขาดทุนตกวันละร้อยล้านยูโร คร่าวๆ สามจุดเจ็ด พันล้านบาทย้ำว่าวันละปกติรัสเซียส่งก๊าซโดยปริมาณและราคาตามสัญญาซึ่งกำหนดไว้แล้วราคาอาจจะไม่ตายตัวผูกสูตรเอาไว้แต่จะไม่วิ่งหวือหวาบ้าคลั่งนักแต่ครั้นรัสเซียตัดก๊าซก็จบเห่บริษัทพวกนี้จำต้องกระโจนเข้าซื้อในตลาดสปอตซึ่งกำลังแพงบรรลัยเพราะมันขาดตลาดซึ่งสิ่งที่แย่งกันบ้าดีเดือดจนขาดตลาดก็เพราะรัสเซียตัดก๊าซนั่นแหละทำให้ของมีน้อยไม่พอขาย อุ้มถ้าไม่ถนัดถ้าขึ้นขี่ก็ถนัดรัฐบาลจะอัดฉีดให้ได้เต็มๆซึ่งรับรองได้ว่าบานปลายวอดวายท้องพระคลัง สามเจ้านี้เป็นเสาหลักไม่ใช่แค่เยอรมันแต่ทั้งทวีปยุโรปเลยต้องจัดหาก๊าซมาให้โรงไฟฟ้าโรงงานตลอดจนบ้านเรือนมาทำความอบอุ่นฉะนั้นล้มไม่ได้เด็ดขาดพลิกผันเหลือขนาต้องเข้าใจก่อนว่าโครงสร้างของยุโรปพัฒนาแล้วย่อมผิดแผกแตกต่างประเทศกำลังพัฒนาพวกกำลังพัฒนารัฐบาลจำเป็นต้องเข้ามาทำไฟฟ้าเองเพื่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศไม่งั้นเดี๋ยวติดติดดับดับไม่มีไฟฟ้าใช้ขึ้นมาจะยุ่งสรุปง่ายๆว่าเอกชนยังไม่แข็งแกร่งพอฝากชีวิตไว้มิได้แต่พวกยุโรปหนักแน่นในแนวคิดต้องเป็นตลาดเสรีห้ามผูกขาดซึ่งทำได้เพราะเจริญแล้วบริษัทเอกชนแข่งขันอย่างเข้มแข็งและที่สำคัญคือระบบทุนนิยมมันเติบโตแกร่งกล้าพอบริษัทเอกชนพวกนี้ไม่ล้มหายตายจากง่ายๆหรอก วันนี้ไม่เป็นเช่นนั้นแล้วสายป่านยาวใหญ่แค่ไหนก็ถูกบั้นขาดลงได้กลับกลายมาเป็นเหมือนประเทศกำลังพัฒนาต้องใช้โมเดลรัฐวิสาหกิจ